สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็น Random ไม่ต้องเลือกกองการ์ดในหัวข้อที่ว่า ความรู้สึกของคนที่ห่างหายจากคุณไป ค่ะการดูดวงนี้เป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ค่ะมาดูกันนะคะว่ามีลัคนาใดราศีใดบ้างที่เกี่ยวข้องอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ เป็นการดูโดยรวม ราศีกุม ราศีกัน ราศีธนู นักษัตรกระต่าย ราศีพิจิก ราศีกรกฎ นักษัตรกุล นักษัตรมะเส็ง นักษัตรมะเมีย ราศีเมษ ค่ะขออนุญาตดูพลังงานนะคะ ผู้ที่พบ Random ชุดนี้นะคะ เป็นพลังงานแบบไหนนะคะ ขออนุญาตดูนะคะ อาจจะเป็น vice versa ได้สลับพลังงานได้นะคะ Eight of Pentacles Six of Cups แปดดาบ Five of Wands King of Cups พลังงานของผู้ที่พบ Random ชุดนี้นะคะ คุณมีความรักความปรารถนาดีกับใครคนหนึ่งนะคะ และคุณก็ยังคงเก็บเขาอยู่ในหัวใจของคุณนะคะ คุณยังคงคิดถึงเขาคนนี้อยู่นะคะ Six of Cups นะคะ คุณและเขาอาจจะมีความทรงจำดีๆร่วมกันนะคะ คุณได้ อาจจะแอบมองรูปเขาอยู่นะคะ เวลาคุณคิดถึงเขา คุณอาจจะเอารูปเขามาดูนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่อยู่ในจิตใจของคุณนะคะ คุณยังคงมีความรักความปรารถนาดีให้กับเขา อยากจะมามอบถ้วยให้กับเขา แต่อาจจะมีอุปสรรคและปัญหานะคะ คุณอาจจะทะเลาะกันก็ได้นะ Five of Wands หรือว่ามีอุปสรรคในความสัมพันธ์ ทำให้คุณ ทำให้คุณไม่สามารถออกจากความคิดความรู้สึกของคุณได้นะคะ เหมือนมีอุปสรรคนะคะ แปดดาบ ล้อมรอบนะคะ รายล้อมไปด้วยอุปสรรคและปัญหานะคะ ในความสัมพันธ์ ค่ะมาดูกันนะคะว่าความรู้สึกของเขาคนนั้นที่มีต่อคุณในตอนนี้เป็นแบบไหนนะคะ คนที่ห่างหายจากคุณไป Nine of Wands เก้าถ้วย Two of Wands แปดถ้วย สี่ถ้วย เด็กถ้วย เขาหรือคุณอาจจะ move on กันไป หันหลังกันไปนะคะ ไม่ได้พูดคุยติดต่อสื่อสารกันนะคะ เขายังคงแอบส่องแอบสืบคุณอยู่นะคะ เขาตอนนี้เขารู้สึก ตอนนี้เขารู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งๆนะคะ ในความรู้สึกของเขาอาจจะมีผู้คนมามอบถ้วยมามอบความรักให้กับเขานะคะ แต่ว่าเขาไม่รับถ้วยจากใครนะคะ เหมือนเขายังคงมีความรักความรู้สึกดีกับคุณอยู่นะคะ เขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณได้ เขามีความรู้สึกให้คุณถึงเก้าถ้วยนะคะ เขาอยากจะทำอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เขาเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ มีความ มีความขยันนะคะ มีความตั้งใจทำงาน เขาเป็นคนที่เอาการเอางานนะคะ มีความตั้งใจมุ่งมั่น คุณและเขาอาจจะอยู่ไกลกันได้นะคะ ต่างประเทศได้ ต่างจังหวัดได้ ต่างแดนได้ หรือว่าอาจจะไม่ได้คุยกันแล้วนะคะ แต่ว่าเขาแอบส่องคุณตามสื่อโซเชียลได้นะคะ ตามโลกออนไลน์ได้นะคะ ถึงแม้เขา ถึงแม้เขาจะหันหลังจากคุณไป เขาก็ยังคงวิตกกังวลหรือคิดเรื่องของคุณอยู่นะคะ ค่ะมาดูกันต่อนะคะ แล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณอีกนะคะ ขอพลังงานของคนที่ห่างหายจากคุณไปนะคะ Nine of Swords King of Cups ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ เขามองว่าคุณดูมีเสน่ห์นะคะ คุณดูวางตัวดีนะคะ ดูสง่างาม คุณดูดูดีนะคะ แล้วก็คุณอาจจะเป็นคนที่ คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบสวดมนต์ไหว้พระได้นะคะ วางตัวดีดูสง่างามนะคะ เหมือนพ่อพระแม่พระได้นะคะ ในบางท่านเขารู้สึกว่าคุณคือความสุขของเขานะคะ เหมือนแสงจากดวงอาทิตย์นะคะ คุณคือความสุขของเขานะคะ เหมือนแสงจากดวงอาทิตย์นะคะ เขาเป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาดีนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีคารมดีนะคะ เขาอยากจะนำความรักความรู้สึกดีมาให้คุณนะคะ King of Cup เขายังคงมีความรักให้กับคุณ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะมีอุปสรรคนะคะ มีคลื่นนะคะ มีคลื่นยักษ์นะคะ เขาอยากจะทำอะไรสักอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ อยากจะบินไปหาคุณเลยนะคะ อาจจะเกิดในธาตุลมได้นะคะ กุมตุลมีถุนได้นะคะ แต่เขาแอบเก็บซ่อนความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเอาไว้นะคะ ไม่ได้เปิดเผยให้คุณได้รับรู้นะคะค่ะ และในใจเขารู้สึกยังไงกับคุณอีกนะคะ ในใจเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ปกปิดนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ เขาปกปกปิดความรู้สึกของเขานะคะ ผู้ชายใจดี ความทรงจำที่ดีทางเลือกใหม่กับตกลงปรงใจนะคะ หมุนเงิน ประสบความสำเร็จ กัลยาณมิตร พักผ่อน รับช่วงต่อ ขออนุญาตขยับหน่อยนะคะ คุณและเขาอาจจะมีความทรงจำดีๆร่วมกันในวัยเด็กได้นะคะ มัธยมได้ ประถม ม.ต้น ม.ปลายได้นะคะ อาจจะเคยรู้จักกันมาก่อนนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ดูใจดีนะคะ ชอบทำงานบ้านได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายนะคะ เหมือนเขาอาจจะเจอคุณตอนหลังก็ได้นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่อยู่ในความรู้สึกที่ดีของเขา เขาอาจจะมีใครอยู่แล้วก็ได้นะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ เขาปกปิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเอาไว้นะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนขยันนะคะ ชอบทำงานนะคะ คุณอาจจะเป็นคนขยันชอบทำงานสร้างรายได้หาเงินนะคะ เขาอยากจะอยู่ใกล้ชิดคุณนะคะ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีกับคุณนะคะ เหมือนเขาอยู่ใกล้คุณแล้วรู้สึกผ่อนคลายเหมือนได้พักผ่อนนะคะ เขาอยากจะประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ หรือเขาอาจจะมองว่าคุณเป็นคนดูเหมือนประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ คุณและเขาอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่รับช่วงต่อจากครอบครัวนะคะ หรือว่ารับกิจการกับครอบครัวได้นะคะ มาดูไพ่ Oracle กันนะคะ No need to worry. Remain positive. Get for information. ไพ่บอกว่าไม่ต้องกังวลนะคะ ขอให้คุณคิดบวกนะคะ แล้วก็หาข้อมูลเพิ่มเติมในความสัมพันธ์นะคะ หรือถ้าคุณมีคำถามในใจนะคะ ว่าคุณจะได้มีคู่กับเขาไหมนะคะ ขอให้คุณไม่ต้องกังวลนะคะ แล้วก็ขอให้คุณคิดบวกนะคะ ว่าคุณอาจจะได้เจอคู่ของคุณนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมหากใครเพิ่งผ่านมา ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ